สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ห้าเดือนเมษายนค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากลุงพันโคราชนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของลุงพันมื้อนี้เรามีแนวทางมาฝากสองสูตรนะคะพี่น้องคะสูตรเก่าสูตรโบราณที่เล่าให้เข้ามางวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่น้องคะเขาวิ่งล่างสามค่ะพี่น้องคะเขาวิ่งล่างสามนะคะนอกจากสูตรโบราณแล้วนะคะเล่าก็ยังมีสูตรใหม่มาฝากในคลิปนี้พร้อมนะคะสูตรใหม่เนี่ยลุงพันเล่าเฮ็ดงวดที่ผ่านมานี่งวดแรกแต่ว่าเราว่าท่านได้ให้เบิ่งแล้วรวยมานะคะพ่อพี่น้องคะสูตรใหม่ของเราเขามาเป็นสามหกเมื่อนี้ลุงพันเราก็เลยให้มาทั้งสูตรโบราณแล้วก็สูตรใหม่นะคะพ่อพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของลุงพันโคราชนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเออมาติดตามแนวทางคือเก่านะคะลุงพัน
ครับผม
เอองวดแรกกับเขานี่เนาะเขาวิ่งวิ่งล่างเนาะค่ะ
วิ่งล่างสาม
ค่ะ
อืมเลขไอ้เลขสูตรใหม่พอทำได้เลขออกมาสามหกก็ไปเข่าเฉยเลยเนาะสามห้าสามหกไม่มีคนซื้อมันเลข
โอ้
มันเป็นเลขสูตรใหม่
สูตรใหม่เหรอคะลุงพัน
อืมแต่สูตรเก่านี่ว่ามันเดินดีครับสูตรเก่า
เออ ค่ะ
เด็กดิ่งมันเดินดี
แสดงว่าอันที่
ถ้างวดนี้เข้าอีกมันก็จะเป็นงวดที่ห้า
ที่ลุงพันให้นวดเมื่อนึงหันเป็นเป็นสูตรเก่าเหรอคะลุงพัน
เป็นสูตรเก่า
อ๋อแต่ว่าเลขวิ่งมันเข้าเนาะล่างเนาะ
เด็กวิ่งเขาล่าง
มื้อนี้ลุงพันสิให้บนเอ่อให้ให้สูตรสูตรเก่ากับสูตรใหม่เลยเหรอคะ
ให้ให้คู่ไปเลยสูตรเก่าสูตรใหม่คู่ไปเลย
ได้ได้ได้ ค่ะลุงพันเอาเบิ่งด้วยความจดนะคะ
อ่าสูตรสูตรสูตรใหม่เอาสูตรเก่าไปก่อนสูตรเก่าไปก่อนสูตรเก่าจะมีสามสูตร
ค่ะ
สูตรเก่าจะเป็นแปดสี่สาม
แปดสี่สามค่ะ
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สามค่ะ
ห้าสองสาม
ห้าสองสามค่ะ
ข้างล่างหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งห้า
ล่างหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งห้าค่ะ
อีกวิ่งล่างก็เป็นวิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งค่ะ
ข้างบนเป็นวิ่งสาม
วิ่งสามค่ะ
ที่นี่สูตรใหม่
ค่ะ
สูตรใหม่มีขบวนสองจุด
ค่ะ
แปดสี่หก
อ่าสูตรใหม่นี่ข้างบนนี่แปดสี่หกนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้าค่ะ
มีสองชุดข้างบน
ค่ะ
แต่ว่าข้างล่างเป็นเลข สองหก สองเก้า
ล่างนี่สองหกสองเก้าค่ะ
สองหกสองเก้าแล้วก็มีแปดหกสี่ชุดใหม่นะ
จ้ะ
ไว้ไม่ดอกวันพุธใช่ไหม
วันพุธค่ะลุงพันธุ์
มันพุธมีตัวกันสองชุดเด้อ
ค่ะ
กันสามสามกับแปดแปด
กันสามสามกับแปดแปดค่ะ
อืม กลางเดือนลุ่มกันเล่นได้แค่เลขกันอย่างเดียวนั่นแหละ
อะไรนะคะ
ว่ากะ กลางเดือนเล่นได้แค่เลขกันอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าเงินเดือนผู้สูงอายุหกร้อยเนาะจ่ายค่าไฟก็เหลือแค่สองร้อยเล่นแค่สองร้อยแค่นั้นแล้ว
เออค่ะลุงพันธุ์
ลุงที่เล่นแค่เลขตัวกัน
ตัวกันก็คือสามสามกับแปดแปดนี่ตีหลักค่ะลุงพันธุ์
แมนแมนแมนตัวกันมีสองชุด
อืม ค่ะ
เลขเลขเลขฝันก็มีเมื่อคืนนี่นะ
ฝันว่างไหนล่ะคะลุงพันธุ์
ฝันได้เอาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ลงมาจากศาลาใหญ่
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ผู้ชายเป็นเป็นคนอุ้มลงมาทั้งหมดน่ะสิบเก้าคน
ค่ะ
เอาลงจากศาลาใหญ่มาเล่นน้ำสงกรานต์กัน
อืมค่ะ
กับถ้ามันหามก็เป็น เก่าถึงเก่า
ค่ะลุงพันธุ์อันนี้ฝันเนาะค่ะเนาะเลขฝันเนาะ
เออเลขเลขฝันมีมีมีเก่าหนึ่งเก่ากับ กับเลขเก้าแปดแปด
เก้าแปดแปดกับเก้าหนึ่งเก้านะคะ
อืมลุงที่เล่นแค่แปดแปดก็สามสามงวดนี่เพราะว่ากลางเดือน กลางเดือนมีงบแค่สองร้อยเอง
อ๋อ <laughs> ลุงพันธุ์ค่ะลุงพันธุ์
เออ
อืม
ลองลองติดตามดูว่าจะเป็นยังไง
จ้า
เออแต่มันส้นกันอยู่ดอกสูตรเก่ากับสูตรใหม่มันส้นกันอยู่
ค่ะ
มันก็กลุ่มกันอยู่
ค่ะ
สูตรใหม่ก็สวยสี่หกสี่เก้า
อืม ค่ะ สี่หกสี่เก้าเอ๊ะลุงพันธุ์คะอ่าสามตัวนี้ลุงพันธุ์เคยเข้า จักเทื่อบ่
เคยเคย
เคยอยู่ติคะ
เคย
เคยดูบ่หมายถึงว่ามันมาสามตัวดูบ่คะ
มันก็สามงวดที่เข้าตัวหนึ่งเนี่ย
หมายถึงสามตัวโต๊ะสามตัวตรงนี่นะคะ
สาม สามตัวโต๊ดนี่แหละ
โอ้สามตัวโต๊ะสามงวดสิเข้าเที่ยหนึ่งติคะ
อืมนี่มันจะครบงวดที่สามแล้ว
โอ้
ถ้าเล่นห้าชุดอาจจะจิตอาจจะเข้าชุดหนึ่ง
อืมค่ะ
ทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าเต็มเต็มไปหาชุดนี่เข้าชุดเข้าชุดหนึ่ง
ค่ะ สามอ่าสามตัวนี้อ่างวดนี้บ่แน่เนาะอาจสิมาว่าติ
ว่าแน่ เพราะว่าหลักร้อยมันจะมีเขาเขาคมเลยหลักร้อยมันมัน มันเข้าไปที่ห้าที่แปดที่เก้า
หลักร้อยว่าติคะ
งวดที่แล้วหลักร้อยมันไปเช็คดูแล้วมันเป็นเลขหกเขาเขาเลขหกจริงๆ
อืมหลักร้อยงวดนี้ตัวใดนะคะลุงพัน
หลักร้อยมีแปดมีห้ามีเก้า
หลักร้อยมีแปดมีห้ามีเก้าค่ะ
อืม
อืม ค่ะ อืม สูตรใหม่
แต่ว่าเยอะก็ว่าเยอะว่าน้อยก็ว่าน้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นเลข สูตรใหม่พอทำดูแล้วมันก็เลยเข่าสามหกก็เลยอยากจะลองดูทำต่อดูว่าจะเป็นยังไง
อืม มันมันเป็นเลขสองสูตรมันก็เลยเบิ่งเอ่อว่ามันหลายให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะลุงพัน
อืมเบิ่งว่าคือมันหลาย อืม
จ้าได้ค่ะ
ถ้าจะเอาสูตรโบราณจริงๆแค่สามชุดแค่นั้นแหละ
สูตรโบราณก็คือสูตรเก่านี่เนาะค่ะลุงพันเนาะ
แม่นสูตรสูตรโบราณก็สูตรเก่า
อืม ได้ค่ะจะได้เขียนให้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นถามอยู่ว่าตามลุงพันเอาสูตรโบราณเลยเด้อว่าซั่นอันสูตรเก่านี่เป็นสูตรโบราณนะคะ สูตรเก่านี่สูตรโบราณ
อืมสูตรเก่าวิ่งหนึ่งล่างก็วิ่งสามบน
เออค่ะได้ค่ะ
แต่สูตรใหม่มันก็วิ่งวิ่งสี่บนวิ่งสองล่าง
สูตรใหม่นี่วิ่งบนสี่ วิ่งบนสี่วิ่งสองล่างนะคะ
แม่นแม่น
วิ่งวิ่งสองล่างค่ะ อืมโอ้ย <laughs> กลางเดือนสิ งบสองร้อยติลุงพัน
แค่นั้นแหล้วเนาะเงินเดือนผู้สูงอายุต้องจ่ายค่าไฟสี่ร้อยเหลือขึ้นแค่สองร้อยเนาะ
โอ้เหลือตนเนาะโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นถือเพิ่นก็สินั่นนำดอกลุงพันเอ้ยเหลือตนเนาะค่ะคือกันกับเบิ่งรวยล่ะค่าไฟก็แพงๆเนาะนี่เนาะลุงพันเนาะ
เออ สูตรสูตรใหม่ถ้าเน็ต เอฟ ซี บ่อยากเปลืองตังค์มากก็เล่นแค่สามชุดนั่นแหละ สองหก สองเก้าแปดหกเนี่ยเลยสามชุดนี่ได้ตังค์แน่นอน
อืมค่ะลุงพัน
มันกำลังกำลังเด็กแฮะ
อันว่างนึงอ่ะสูตรใหม่นี่ลุงพันเฮ็ดนี่สามหกมันออกมาเป็นสามหกหรือว่าเป็นหกสาม
ได้ได้สามหกก็ได้สามหามันเป็นเลขตัวเก่าบ่คิดว่ามันที่ออกก็เลยตั้มดูแล้วมันออกเฉยเลยออก
ค่ะ
มันมันสองชุดเองสองชุดที่ว่าสามหกกับสามหามันออกสามหกเฉยเลย
โอ้ค่ะ
อืมสูตรใหม่อ่ะพอทำปุ๊บเขาเลยคู่เลย
ค่ะ
เลยงวดลองทำต่อดูจะเข้าไหม ถ้าเข้าก็มีสามชุดเน้นๆข้างล่างน่ะ
ค่ะ ค่ะ
สองหกสองเก้าแปดหก กบนก็มีแค่สี่หกกับสี่เก้าแค่นี้
อืม จ้ะ
นี่เป็นสูตรใหม่
ค่ะลุงพัน
แต่ว่าสูตรสูตรเก่าเลขเลขวิ่งมันเดินดีก็เลยทำต่อไปดูว่าจะเข้าถ้าเข้าอีกก็เป็นงวดที่ห้า
อืม งวดที่ห้าเนาะถ้าสูตรเก่านี่เนาะถ้าเขานี่ก็สิเป็นงวดที่ห้า
อืม
งวดที่ห้าถ้าสูตรใหม่นี่ก็สิเป็นถ้าเขานี่ก็สิเป็นงวดที่สองนะคะ
งวดที่สอง
ได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
งวดที่สอง ถ้าเข้าอีกคู่นึงก็ถือว่าเป็นงวดที่สอง
ค่ะลุงพัน
อืมลองดูลองดู
อืม ลองเบิ่งเนาะค่ะลุงพัน
ให้เอฟซี อืมลองเบิ่งว่า
ค่ะ
เอฟ ซี เขาชอบไหมชอบก็จัดไปคนก็มีกระทัง
ค่ะ
ลุงไม่มีตังค์หรอกงวดนี้มีแค่สองร้อยงบแค่นั้นเอง
เอ้ยสองร้อยห้าเทียมมันถือกับใครก็ได้เนาะค่ะลุงพัน
มันก็บ่เปลืองแล้วเล่นเลข เก้าแปดแปดกับสามสามมันก็มันเป็นเลขเบิ้ลเนาะมันก็บ่เปลืองเด้สองร้อยพอดีแทงบนหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะลุงพัน
ลองตามดูเด้ออ่า
ได้ได้ค่ะลุงพันขอบคุณลุงพันนะคะเด้อ
อ่าอ่าบ่เป็นหยัง
จ้าจ้า จ้าลุงพันค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ออกได้ไปโทรมาคุยกันได้
จ้าจ้าลุงพันขอบคุณหลายๆค่ะ ลุงพันบ่มีโค้งสุดท้ายเด้เนาะค่ะ
ครับ บ่มีครับเลขฝันกับฝันแหละเมื่อคืนนี้วันพระ
เออโอโอได้ได้ได้ค่ะ
เลขฝันก็ตรงกันนี่แหละมันมันเป็นเก่าหนึ่งเก่ามันก็ตรงกันเลขในกลุ่มนี่แหละ
ค่ะ จ้าได้ค่ะ โอเคค่ะลุงพัน
อ่าโอเคครับโชคดีทุกคนครับ
จ้าจ้าขอบคุณลุงพันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากลุงพันโคราช นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ลุงพันเรามีแนวทางมาฝากสองสูตรสูตรโบราณกับสูตรใหม่ สูตรโบราณอันนี้สูตรโบราณงวดที่ผ่านมาลุงพันเราให้สูตรโบราณเนาะเราให้ล่างวิ่งสามนะคะเขาว่าเป็นตัววิ่งสามนะคะพี่น้องคะสำหรับสูตรโบราณงวดนี้หลักร้อยแปดห้าเก้านะคะหลักร้อยแปดห้าเก้านะคะบนวิ่งสามนะคะพี่น้องคะบนวิ่งสามจับคู่ค่ะมีแปดสี่สาม เจ็ดสี่สาม ห้าสองสามนะคะล่างวิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องคะแนวทางมีหนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งห้าอันนี้สูตรโบราณให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อถ้าเขาอีกงวดนี้สิเป็นงวดที่ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ เอาบัดนี้พี่น้องอันนี้คือสูตรใหม่สูตรใหม่งวดที่ผ่านมาลุงพันเราบ่ได้ให้นะคะแต่ว่าเราของก็สิคิด เราของก็สิคิดสูตรงวดที่ผ่านมานี่งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามหกสำหรับแนวทางสูตรใหม่นะคะพี่น้องคะบัดนี้ลุงพันเราก็เลยอ่านำมาฝากในในงวดนี้พร้อมนะคะลุงพันเราได้สามหกสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องสูตรใหม่นะคะมื้อนี้วิ่งวิ่งบนแปดนะคะโอ้ยวิ่งบนสี่โอ้ยจะเป็นเว้าไปทั่วทีบแอกก็ได้ <laughs> วิ่งบนสี่นะคะแนวทางมีแปด สี่ หก ห้า สี่ เก้านะคะล่างวิ่งสองค่ะพี่น้องคะแนวทางมีสอง หก สอง เก้า แปด หกตัวกันสาม สามกับแปด แปดเลขฝันค่ะเก้า หนึ่ง เก้าแล้วก็เก้า แปด แปดนะคะพ่อพี่น้องคะเนาะแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางสูตรใหม่นะคะพี่น้องคะ วันนี้เอเซพ่อพี่น้องได้เบิ่งแนวทางของลุงพันงวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดแรกนะคะอ่าเป็นสูตรโบราณเนาะพี่น้องเราให้วิ่งล่างสามนะคะพี่น้องคะให้วิ่งล่างสามจับคู่เราไม่ได้จับสามหกให้เนาะแล้วจับสามศูนย์ สามเจ็ด สามแปดนะคะแต่ว่าตัววิ่งล่างนี่เขา สามนะคะพี่น้องคะสูตรโบราณถ้าเขางวดนี้อีกก็สิเป็นงวดที่ห้านะคะพ่อพี่น้องคะ สูตรใหม่ถ้าเขางวดนี้สิเป็นงวดที่สองนะคะ เอาพ่อพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง ช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางจาก ลุงพันโคราชนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าตัวเลขอันสามตัวนี้ของเรากับเขาตามที่ลุงพันเราเอาสู่ฟังนะคะ เขารู้กันนะคะสามตัวโอ้บ่ธรรมดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อสูตรโบราณแล้วก็สูตรใหม่นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากลุงพันโคราชนะคะพี่น้องคะจังไรก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากลุงพันโคราชค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากลุงพันโคราชนะคะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลนะคะกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะไอ้กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแบนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ